สวัสดีค่ะ พบกับอูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อูจะมานี่แหละค่ะแนะนำ Toyota Altis 1.8G ปี 2016 นะคะ คันนี้ราคาพิเศษมาก ๆ ค่ะ 468,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถรอบ ๆ คันกันนะคะ คันนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกจากโรงงานเลยค่ะ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ สวยมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นล้อปี 2020 นะคะ ใหม่มาก ๆ เลย ค่ะ กุญแจของเรานะคะจะเป็น keyless push start นะคะ สามารถเปิดฝาท้ายได้ เครื่องมันไม่ได้ดับอ่ะ มันเลยไม่เปิดอ่ะ ค่ะ สภาพภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าตรงที่นั่งคนขับนะคะ ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่ม Paddle Shift ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบ Cruise Control ด้วยนะคะ เบาะภายในปรับสภาพพร้อมใช้งานสวยมาก สวยมาก ๆ เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกใด ๆ เลยค่ะ พร้อมใช้งานเลย ค่ะ สรุปราคากันอีกทีนะคะ คันนี้ Altis 1.8G ปี 2016 นะคะ ราคาพิเศษเพียง 468,000 บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ จัดเต็มได้เลย แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.59%สามารถผ่อนสบายๆ 84 งวดได้เลยนะคะ ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0911190645 นะคะ และรบกวนลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอ้ย ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0911190645 นะคะ และรบกวนลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ